Checkpoint เช็คความอร่อยวันนี้นะครับ พาทุกคนไปเมาความอร่อยกันกับร้านไก่เมาย่านลาดกระบังนี่เอง
ลูกค้าชอบบอกว่าเอ้ยวันนี้ไปเมาไก่กันที่ร้านพี่ยูอะไรเงี้ยครับ เมาไก่กันได้ทั้งร้านเลยครับเลือกได้หมดเราอยากให้ลองทุกเมนูจริงๆ
ขอบอกเลยว่าทีเด็ดของร้านนี้นะครับไม่ได้มีแค่ความฉ่ำและก็ความกรอบของเนื้อไก่นะ จุดขายของเขาอยู่ที่นี่เลย Secret Sauce หรือถ้าใครอยากได้ซอสเบาๆนะฮะ Freshie Yogurt Dip นะครับบอกเลยว่ากินปิดท้ายสดชื่นมากๆเลยนะครับ ซอส Buffalo นะฮะมีให้เลือกความเผ็ดได้ตั้งแต่เผ็ดงงๆ ยันเผ็ดไปโลกหน้าเลยใครสายเผ็ดต้องโดนนะฮะตัวนี้
ซอส buffalo ครับมีเผ็ดแบบกรุบกริบเผ็ดแบบงงๆแล้วก็เผ็ดยันโลกหน้าไปเลย
ถ้าใครเห็นแล้วอดใจไม่ไหวนะครับ อยากไปลองสัมผัสความอร่อยความเมาแบบนี้ ปักหมุดและไป enjoy กันเลย
สวัสดีครับผมสรัญยูวิริกิจพาณิชย์นะครับเจ้าของร้านไก่เมาลาดกระบังครับ จุดเริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนผมเรียนอยู่ปีสองที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายตอนนั้นก็คือรวมกลุ่มเพื่อนกันอยากทำธุรกิจเล่นๆก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเปิดร้านไก่ทอดกันดีกว่าชื่อร้านเมาไก่ ซึ่งคำว่าเมาเนี่ยในภาษาเหนือเนี่ยความหมายว่าชอบคลั่งไคล้หลงไหลพอเราลองเอามาจับใส่โลโก้อะไรแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเมาไก่มันไม่ค่อยเข้าเราก็เลยเปลี่ยนเป็นไก่เมา ตอนนั้นเนี่ยมันมีกระแสไก่ทอดซอสเกาหลีแล้วมันมีไก่ทอดซอสไทยหรือเปล่าวะก็คือไม่มีเลยครับก็เลยตั้งใจละไก่ทอดซอสไทยของเรานี่แหละ ซอสตัวที่หนึ่งนะครับเราตั้งชื่อว่าเป็น Secret Sauce คาราเมลน้ำปลาหวานที่ราดอยู่บนหนังไก่กรอบๆเลยนะครับตัวรสชาติตัวนี้ก็จะมีความหวานหอมน้ำปลาอยู่บนสูตรไก่ทอดของเราได้อย่างลงตัว ตัวที่สองครับตัวซอส spicy barbecue ตัวนี้ก็จะมีรสชาติเผ็ดแล้วก็หอมเครื่องเทศไทยค่อนข้างเยอะเลยจะมีความหวานปนนิดนึงจิ้มกับซอสคาราเมลน้ำปลาหวานที่เราราดบนเนื้อไก่แล้วเนี่ยก็จะตัดกันเข้ากันได้อย่างลงตัว ซอสไอโอลี่หรือซอสกระเทียมนะครับ ก็จะมีรสชาติหอมมันกระเทียมคนที่ไม่ชอบกระเทียมก็จะทานได้เสิร์ฟคู่กับเฟรนช์ฟรายและก็นักเก็ตเป็นหลักตัวนี้เป็นซอสที่ขายดีมากๆซอสตัวต่อไปเป็นซอส buffalo ครับ ซอสตัวนี้ก็จะมีความหอมเนยนะครับมีรสชาติเผ็ดความพิเศษก็คือเราสามารถเลือกความเผ็ดได้สามระดับด้วยมีเผ็ดแบบกรุบกริบเผ็ดแบบงงๆแล้วก็เผ็ดยันโลกหน้าไปเลย ซอสตัวสุดท้ายจะเป็น Freshie Yogurt Dip ครับ ใช้โยเกิร์ตแท้แล้วเราก็ใส่ใบสะระแหน่เข้าไปเพื่อเพิ่มความสดชื่นเวลาลูกค้ามาทานกับเผ็ดร้อนแล้วแล้วก็มา dip กับ Freshie Yogurt เนี่ยก็จะเข้ากันได้อย่างลงตัว ลูกค้าเวลามาเยอะๆมากันเป็นแก๊งสั่งชุดใหญ่ระหว่างที่ลูกค้ารอทำยังไงไม่ให้ลูกค้าหงุดหงิดดีเราก็เลยนำพวกบอร์ดเกมเกมเด็กเล่นหรรษาอะไรพวกนี้ครับเขาก็จะเล่นเกมกันสร้างความสัมพันธ์กันก็เป็นบรรยากาศร้านที่เราตั้งใจที่จะสร้างให้เป็นแบบนั้น ปัจจุบันนะครับตอนนี้เราก็มีอยู่สองสาขาคือไก่เมาสาขาลาดกระบังนะครับแล้วก็สาขาปอยเปตนะครับประเทศกัมพูชาร้านเราเปิด สิบเอ็ดโมงนะครับปิดสามทุ่มยังไงก็ฝากร้านไก่เมาไก่ทอดซอสไทยในสาขาลาดกระบังด้วยนะครับ